toyota ทุบประวัติศาสตร์โค่นแชมป์บัลลังก์ทองในรอบ เก้าสิบ ปี เมื่อพูดถึงตลาดรถยนต์โดยส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าจะในตลาดไหนๆ ส่วนใหญ่ยอดขายสูงสุดในตลาดนั้นๆ มักจะเป็นแบรนด์ของเจ้าบ้าน ในกรณีของสหรัฐอเมริกาก็เช่นเดียวกัน ที่ทาง General Motors ซึ่งเป็นแบรนด์รถยนต์สัญชาติอเมริกานั้น ครองตำแหน่งยอดขายรถยนต์สูงสุดติดต่อกันเป็นเวลากว่า เก้าสิบ ปี ในตลาดบ้านเกิดของตนเอง แต่ทว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานั้น บัลลังก์ทองของพวกเขาก็ต้องถูกชิงไปจากมือเป็นครั้งแรกในรอบ เก้าสิบ ปี โดยผู้ที่สามารถชิงตำแหน่งไปได้นั้นจะเป็นใครที่ไหนไปไม่ได้ นอกจากเจ้าตลาดของโลกอย่าง toyota นั่นเอง ตามรายงานจาก Wall Street Journal นั้น เหตุการณ์ในครั้งนี้ส่วนใหญ่เกิดจากการขาดแคลนชิปอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทำให้เกิดการหยุดชะงักในอุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์ โดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานั้น Toyota ได้รายงานยอดขายทั้งหมดในสหรัฐอเมริการวมทั้งสิ้น สองจุดสาม ล้านคัน เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปี สองพันยี่สิบ ในขณะที่ General Motors นั้น รายงานยอดขายรถยนต์ทั้งปีรวมกันที่ สองจุดสอง ล้านคัน ลดลง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับยอดขายในปี สองพันยี่สิบ ของตนเอง โดยตลอดทั้งปีในช่วงไตรมาสที่ สอง และ สาม General Motors นั้นตามหลัง Toyota มาโดยตลอดส่วนไตรมาสสุดท้ายของปี ยอดขายของ Toyota นั้นลดลงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ General Motors นั้นลดลงไป สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นเหตุให้ Toyota สามารถทำยอดขายแซงหน้า General Motors ได้เป็นครั้งแรกในตลาดรถยนต์สหรัฐอเมริกา จากเหตุการณ์ขาดแคลนชิปทั่วโลกอย่างหนัก ส่งผลให้ค่ายยานยนต์ต่างๆนั้นต้องลดจำนวนการผลิตรถยนต์ของตนเองลงแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ และโฟกัสไปที่การผลิตโมเดลที่สามารถทำกำไรได้มากที่สุด ทำให้ยอดขายรถยนต์ในตลาดสหรัฐอเมริกาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นน้อยกว่า สิบห้า ล้านคัน ตามข้อมูลของ Ward Intelligence โดยสิ้นสุดการขายในเดือนธันวาคมที่ สิบสองจุดสี่สี่ ล้านคัน ซึ่งเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลัง ห้า ปี ซึ่งอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสาม ล้านคัน นับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเก้า อย่างไรก็ตาม General Motors นั้นคาดว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาจะช่วยกระตุ้นยอดขายอุตสาหกรรมยานยนต์โดยรวมของสหรัฐจากประมาณ สิบห้า ล้านคันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็น สิบหก ล้านคันในปี สองพันยี่สิบสอง ส่วน Toyota นั้นไม่ได้โอ้อวดความสำเร็จในครั้งนี้ และบอกเพียงว่ารู้สึกขอบคุณสำหรับลูกค้าที่ภักดี แต่การเป็นมือหนึ่งนั้นไม่ได้สำคัญ และค่ายไม่เคยให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก และ Toyota จะไม่มีแผนนำความสำเร็จในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้มาใช้ในการโฆษณาใดๆ นอกจากนั้นในความสำเร็จในครั้งนี้ Toyota ยังยกเครดิตให้กับเหล่านักวิเคราะห์ ในการรับมือการแก้ปัญหาการขาดแคลนชิปได้ดีกว่าผู้ผลิตรายอื่นส่วนในปี สอง พันยี่สิบสอง นี้ Toyota จะยังสามารถครองแชมป์ไว้กับตนเองได้อีกสมัยหรือไม่นั้น เราต้องติดตามกันต่อไป เนื่องจากเทรนด์การมาของรถยนต์ไฟฟ้านั้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ และในฝั่งของ General Motors เองก็ดูเหมือนจะก้าวนำ Toyota อยู่ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในสหรัฐอเมริกา